มาดูแผ่นสามกันต่อเลยครับ
เอาครับแลมโบ้จิ๋วว่ายังไงครับโดนรวบอีกแล้วครับแลมโบ้จิ๋วครับกรรมการแยกออกเถอะกรรมการมันไม่ถนัดนะครับโอ้มาเนี่ยครับเห็นไหมครับแข้งซ้ายมาแล้วครับสองดอกสามดอกครับแล้วก็แช่แล้วก็ดันเนี่ยครับรัดเอวแล้วก็ดันเข้ามุมครับแบบนี้เอาเดินเข้าหาครับประสานแข้งกันอีกแล้วโอ้แสนชัยมีเซครับงานนี้โดนแทงอีกแล้วครับแสนชัย เอาแทงคืนครับตู้กันมันเชียวครับเข่าครับโอ้โหมามาไข่มาครับมาเอาเดินเข้าหาอีกแล้วครับโอ้แลมโบ้จิ๋วนี่แกไม่มีพักเลยนะครับปอดแกนี่ใหญ่จริงๆครับเดินเข้าหานี่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยจริงๆครับเดินเข้าไปครับแสนชัยนี่ครับแข้งซ้ายของแสนชัยครับมีสะดุ้งครับแลมโบ้จิ๋วเดินเข้าไปครับโดนถีบออกมาอีกแล้วครับทำยังไงครับถีบอีกแล้วครับเตะก้านคอครับโอ้โห ได้แทงก็แทงแบบรัดใต้ปีกครับแทงแปะๆครับไม่เจ็บเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็จุกกระโบแล้วโดนหักทิ้งลงไปดอกนี้ครับทั้งน้ำหนักตัวของแสนชัยก็ทับลงไปครับโอ้โหลูกนี้เสียหายมากเลยนะครับลูกนี้เอามาต่อครับนี่จะเข้ามาตีแสนชัยก็โดนเก็บอาวุธแบบนี้ครับนี่เข้ามาอีกแล้วครับแสนชัยทำยังไงครับแสนชัยแสนชัยแทงอีกแล้วครับแทงอีกแล้วแล้วก็ถีบครับแทงครับโอ้โห เข้าไม่ติดจริงๆนะครับแลมโบ้จิ๋วนะครับเข้ามารวบแล้วก็แสนชัยก็เก็บอาวุธกับทำไม่ได้ครับแบบนี้ก็ต้องถูกจับแยกออกเหมือนเดิมนะครับนี่ครับออกมาแล้วก็เดินเข้ามาใหม่ครับเข้ามาเข้ามาก็โดนอีกแล้วครับแข้งซ้ายแล้วก็แช่ไว้เลยครับแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าแลมโบ้จิ๋วแล้วครับมันก็ต้องอึดต้องทนแล้วก็เดินเข้าหาแบบนี้ครับรวบได้แล้วครับแต่ว่าแทงไม่ถนัดครับโอ้โหแสนชัยนี่แกเก็บอาวุธกินเรียบจริงๆครับลูกนี้ปั้มกันลงไปทั้งคู่ครับ